สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ อยู่กับ Natural Joy Vision นะคะ ก็เป็นยามบ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าบ่ายโมงหรือยัง <laughs> ค่ะ
อ่าบ่ายโมงนิดหน่อยแล้วค่ะ
วันนี้อยากจะมาทักทายกับลูกเพจนะคะ ยังอยู่กับ ติดตาม เพจความรู้ของ Natural Joy Vision อยู่หรือเปล่านะคะ อยู่กับอาจารย์จอยนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตเรียกพี่ยิ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มก็เป็น ผู้ช่วยนะคะ มาอาสามา <laughs> ใน
<laughs>
บางวันนะคะให้แก่ที่
ค่ะ
Natural Joy Vision นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ แสงจะวูบวาบนิดนึง
ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ถ้าเปิดหน้าอย่างนี้ แต่เราอยู่ห่างไกลกัน พอสมควรนะคะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ความรู้เรื่องของดวงตาค่ะ
อืม
นะคะ เราทราบกันดีนะคะว่า พออายุประมาณเลข4อะค่ะ เราจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือตัวเล็กๆนะคะ เราเรียกว่าสายตายาวสูงวัยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะคำถามจริงๆเป็นคำถามมาจากทางบ้านนะคะ บอกว่า สายตายาวใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือเปล่า คำถามน่าสนใจไหมคะ
อืม
สายตายาวใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือเปล่า
อืม
เคยได้ยินไหมคะ
เหรอคะ อ๋อไม่ค่อยได้ยินค่ะ
พี่ยิ้มเคยได้ยินไหมบอกว่าสายตายาวแล้วจะมาขอใส่คอนแทคเลนส์
ไม่ค่อยเจอนะคะ
ไม่ค่อยเจอนะคะ ส่วนใหญ่เราก็อาจจะคลุกคลีกับคำว่าสายตาสั้นแก้ด้วยคอนแทคเลนส์นะคะ
อืมใช่ค่ะ
คือการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็คือการที่เราไม่อยากใส่แว่นถูกต้องไหมคะ อยากจะมีใบหน้าที่ไร้แว่น แล้วก็ใช้ทำกิจกรรมก็สะดวกไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬานะคะ
อืม
นั่นก็คือจุดประสงค์ของการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
อืม
คอนแทคเลนส์ถ้าเป็นค่าที่มากแบบสายตาสั้นเยอะๆเลยเนี่ยจริงๆก็หายากอยู่มันก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ว่าใส่กันตั้งแต่-1ขึ้นไปเลย บางคนสั้นนิดเดียว-1ก็ใส่แล้วใส่คอนแทคเลนส์-1ไปจน-500 600นะคะ ใส่คอนแทคเลนส์แก้นะคะ
อืม
แต่คำถามก็คือสายตายาวใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือเปล่า นะคะคำตอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใส่ได้แต่เราจะต้องดูว่าเราเป็นสายตายาวประเภทไหน ถ้าเป็นสายตายาวที่เรียกว่า
อืม
hyperopia หรือว่าสายตายาวเหมือนสายตาสั้นก็คือมองไกลอะค่ะไม่ชัด นะคะ เราสามารถแก้โดยการใส่คอนแทคเลนส์ได้ แต่ว่าคอนแทคเลนส์ในกลุ่มที่ใส่กันก็คือคนที่อาจจะอายุเนี่ยจริงๆยังไม่ถึง 40 ปี ก็คืออาการเนี่ยเหมือนสายตาสั้นเลยคือมองไกลเบลอนะคะแต่
อืม
กลุ่มนั้นก็อาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีความรับผิดชอบมากพอในการดูแลความสะอาดมือสะอาดที่ไม่ไปติดเชื้อง่ายเพราะว่าคอนแทคเลนส์ใส่ในเด็กเนี่ยเราก็คง ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วคงไม่มีผู้ปกครองคนไหนจะให้ลูกๆเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์
อืมค่ะ
นะคะในวัยที่ยังรับผิดชอบในเรื่องความสะอาดยังไม่ค่อยได้นะคะ
ค่ะ
งั้นคำตอบก็คือถ้าเป็นสายตายาวแบบเหมือนมองไกลไม่ชัดก็คือใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วทราบดีค่ะว่าคนที่ถามคำถามนี้มาน่าจะเป็นคนสายตายาวสูงวัยเพราะว่าไม่อยากจะเปิดเผยอายุอะค่ะพี่ยิ้ม
ค่ะ อืมค่ะ
อยากจะลองเช็คดูหน่อยไหมคะ
อืม
พี่ยิ้มอ่านได้กี่บรรทัด
อ๋อ พี่ยิ้ม เกินห้าไปอีกแล้วด้วยนะคะ
อันนี้นะคะเราจะเห็นว่ามี 95874 นะคะลงมาเรื่อยๆถ้าเราอ่านตัวเล็กๆอันนี้ได้อยู่เนี่ย
ค่ะ สอง
เราก็ยังดูหนุ่มสาวค่ะเรายังดูวัยแบบว่ายังไม่ถึง40ปี
อืม อื
แต่ถ้าเราอ่านได้
ม
5-6 บรรทัดเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มมีสายตายาวสูงวัยแล้วฉะนั้นคำถามอันนี้ที่คนถามมาว่าสายตายาวสูงวัยใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ ฟังดีๆนะคะจริงๆคำตอบอะค่ะมันคือ
อืม ค่ะ
มันน่าจะยากลำบากอะใส่ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าถ้าพี่ยิ้มใส่บวกเข้าไป
อืม อืม
สมมุติใส่บวก1เข้าไป ทั้งสองข้างอ่านหนังสือตัวเล็กได้จริง
ค่ะ
แล้วพี่ยิ้มเขาจะเดินยังไงอะคะสมมุติอ่านหนังสือไป10 นาที
อืม
เดี๋ยวเขาจะต้องเดินไปทำธุระ
อืม
ที่อื่นหรือว่าไป นะคะไปทานข้าวหรือไปข้างนอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้
ใช่ใช่อืมค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าพอสายตาสูงวัยเนี่ยเราเริ่มมี2ระยะแล้ว นะคะก็คือมองใกล้
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะมองใกล้ไม่ชัดก่อนมองไกลยังถูไถคือยังมองเห็นได้อยู่
อืม
นะคะงั้นมันจะยากลำบากอะค่ะถ้าเขาไปใส่คอนแทคเลนส์เป็นค่าบวก แล้วบอกว่าอะมันแก้ไขในเรื่องของการอ่านหนังสือได้จริงเขาสามารถที่จะตอบโจทย์เขาว่าเขาเห็นนะตัวเล็กๆแต่ว่าเขาจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาหกล้มหกเขมร
อืม อื มค่ะ อืม
ไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
ค่ะ
ฉะนั้นสายตายาวสูงวัยเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์ แก้ด้วยเลนส์นูนหรือเลนส์ คอนแทคเลนส์ที่เป็นค่าบวกเนี่ย ตามฟังก์ชันมันอาจจะแก้ได้แต่ว่ามันใช้มันปรับตัวไม่ได้อะแต่ถ้าบอกว่าอยากจะลองใส่ข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งอ่ะเก็บไว้ดูไกล
ค่ะ อืม อืม
มันก็จะเป็นโจทย์ที่ อาจจะเป็นการแก้ไขอีกวิธีหนึ่ง อาจจะทำได้นะคะแต่เราจะต้องมาดูอีกทีนึงว่าแล้วคุณน่ะปรับตัวได้หรือเปล่า
อืม อืม
เหมือนกันกับคนที่ไปแก้เลสิกอะค่ะพออายุประมาณแบบ40กว่า
ค่ะ
แพทย์อาจจะเก็บตาข้าง เขาเรียกว่าข้าง dominant eye หรือข้างตาเด่นเอาไว้ดูไกลอะนะคะคือเขาอาจจะทำเลสิกเกลี้ยงไปแล้วส่วนอีกข้างเขาจะหลงเหลือไว้หน่อยเขาเรียกตาด้อยนะคะเพื่อที่จะไว้ดูใกล้
อืม อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะปรับตัวได้
อื ม ค่ะ
นะคะ
อืม
ดังนั้นพอสายตายาวสูงวัยแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันขอเถอะจะลองแบบว่า
อืม
เกยๆกันนะคะคือข้างหนึ่งไว้ดูไกลข้างหนึ่งดูใกล้ อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าวิธีการเราต้องมาดูว่าเราอะสามารถเดินได้หรือเปล่า นะคะ
อืม
มันก็จะก่ายกัน
อืม
แต่เวลาที่เขาใส่คอนแทคเลนส์สำหรับดูไกลอะค่ะเขาต้องใช้ตาเด่น เขาจะต้องเก็บตาเด่นไว้ แล้วเอาคอนแทคเลนส์ค่าสายตายาวมาใส่ค่าตาด้อยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีตาเด่นตาด้อยข้างไหน
อืมค่ะ
วิธีง่ายๆนะคะวิธีง่ายๆให้ สมมติพี่ยิ้มนะคะดู รูปภาพวงกลมที่อยู่ที่ผนังนะคะ
ค่ะค่ะ
พี่ยิ้มรบกวนช่วยทำเป็นสามเหลี่ยมสุดมือเลยนะคะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ปิดตาทีละข้างยังเห็นวงกลมอันนี้อยู่ไหมคะ
ปิดตา
ไม่เอาเราแล้วก็ให้สามเหลี่ยมเล็กลงหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการที่เราจะดูว่าเขามีตาเด่นตาด้อยด้านไหน
อ๋อหลับตาเราเองใช่ไหมคะ อ่ะ
ลองหลับตายังเห็นวงกลมอยู่ไหมจริงๆแล้วอีกข้างหนึ่งลองหลับ
หลับตา เห็นค่ะ หลับตาขวา อ๋อไม่เห็นค่ะ
งั้นเราต้องทำให้สามเหลี่ยมนี้มันเห็นวงกลมอยู่ คือจะหลับไงก็เห็น
อ่าค่ะ
อันนี้เห็นแล้วนะ
เห็นค่ะ
แล้วเขาจะต้องดึงมือนะคะค่อยๆดึงมือเข้ามาที่หน้าเขาให้ใกล้ที่สุด ปึ๊บ อันนี้จอยเห็นเลยนะคะพี่ยิ้มเนี่ยเขามือเขามาบังด้านนี้นะคะก็คือตาซ้ายเขา ตาเด่นของเขาคือตาขวาค่ะ
อืม
เอาใหม่ ลองเช็คดูใหม่
อืม
ค่อยๆดึง มือที่ทำสามเหลี่ยมนี้เข้ามาระดับหน้าปึ๊บเห็นเลยด้านนี้ถูกปิด นะคะ แต่ ตาเด่นเขาคือตาขวาอันนี้เรียกตาด้อยตาด้อยพี่ยิ้มคือด้านซ้าย
อืม อืม อืมค่ะค่ะ
ฉะนั้นตาขวาเนี่ยห้ามเป็นอะไรเลยชีวิตนี้ตาขวาต้องรักษาอย่างดีเพราะว่าเขาเป็นตาที่เขาจะต้องดูไกล
อืม อื
ฉะนั้นวิธีการ
ม
ที่แพทย์เขาอะไรคือตาขวาเนี่ยจะต้องให้เป็นศูนย์หรือว่าก็คือดีอ่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าพี่ยิ้มอยากจะลองใส่คอนแทคเลนส์สำหรับแก้สายตายาวสูงวัย
อืม
พี่ยิ้มสามารถมาใส่ตาด้านนี้คือตาซ้ายได้
อืมค่ะ
นะคะเขาเรียกว่ามาใส่ในค่าตาด้อย
อืม
40 กว่าเราใส่ให้บวก150พี่ยิ้มใส่ค่ายาวด้านซ้ายไปส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นศูนย์ แต่ อาจจะแก้จริงนะแต่ว่าคุณจะเดินได้หรือเปล่าคุณจะใช้ชีวิตได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อื
นะคะ
ม
แต่ก็มีคอนแทคเลนส์พิเศษค่ะแต่ในเมืองไทยไม่ค่อยมีแล้วก็ราคาสูงส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า bifocal lens เป็นคอนแทคเลนส์ที่มีหลายระยะ นะคะก็จะขายที่เมืองนอก
อืม
นั้นคนสายตายาวสูงวัยบอกว่าฉันเนี่ยไม่ยอมแก่เด็ดขาดไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันใส่แว่นตาอ่านหนังสือเนี่ยเขาอาจจะไปหาซื้อคอนแทคเลนส์แบบ bifocal ขึ้นมาก็ได้
อืม
แต่ไม่เป็นที่นิยมอะค่ะเพราะว่ามันก็ยังปรับตัวใช้งานยากอยู่ดี <laughs> สมมุติเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราเห็นปุ๊บ
อืม อื ม
คือมันจะต้องใช้เขาเรียกการปรับตัว
อืมค่ะ
อย่างนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใส่แว่นสายตายาวไปอะค่ะ
อืมค่ะ
ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำถามจากทางบ้านว่าสายตายาวเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือเปล่า
อืม อืม
ค่ะ
อืมยังสงสัยอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าใส่แว่นเนี่ย มีโอกาสที่จะถอดเมื่อไหร่ก็ได้แต่พอคอนแทคเนี่ยมันต้องใส่ไปทั้งวันยิงยาว
ใช่ ใช่เขาก็เลยบอกว่างั้นขอแอบใส่ไว้ข้างนึงไง
อืม
แต่อย่างที่เมื่อกี้บอกถ้าจะใส่จริงๆก็เช็คให้แล้วอย่างพี่ยิ้มต้องเอาไปใส่ด้านซ้ายมือซ้ายด้านตาด้านซ้ายเพราะว่าด้านซ้ายเป็นตาด้อย
อืม อืม
ตาขวาเราเนี่ยเป็นตาเด่น
อื
<laughs> เป็นตาที่มีคุณค่ามากคือให้มองไกลนะคะเขาก็ต้องอันนั้นก็คือวิธีการง่ายๆที่เราจะรู้ว่าตาเด่นตาด้อยคือยังไงนะคะก็ถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะจาก
มค่ะ อืม อืม
Natural Joy Vision นี่ได้ความรู้ไหมคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าคนไหนไม่อยากจะใส่ทั้ง contact lens แล้วอยากจะไม่แก่นะคะเรามา anti aging ดวงตาโดยการฝึกบริหารดวงตาแบบสายตาสูงวัยในแบบฉบับของทางนี้ได้
<laughs> ค่ะ
ต้องขยันหน่อยนะคะแต่ว่า เป็นไปได้ค่ะเราจะสามารถอ่านตัวเล็กๆได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่คนที่ฝึกอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกหรือว่าแบบออนไลน์ก็ตามหรือว่า มาฟังแล้วสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะคะตอนนี้ขอทิ้งท้ายนะคะมาตรการโควิด นะคะเราก็ดูแลอย่างดีแต่ว่าอันนี้ห่างกันห่างอยู่
อืม
คนนี้ปิดมาสไปแล้วเดี๋ยวก็จะปิดมาสเหมือนกันนะคะนี้พูดคุยอยากจะให้เห็นหน้าตากันนิดนึงนะคะ เรามีมาตรการรับ ลูกค้าอยู่ที่แค่3คนเท่านั้นต่อครึ่งชั่วโมงแล้วห้องก็กว้างขวาง
ค่ะ
ห่างกันนะคะแล้วเราทำความสะอาดทุกชิ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไอจามเป็นไข้เนี่ยห้ามมา
อ่าเรามีการวัดอุณหภูมิก่อนอืม
นะคะเรามีการวัดแล้วเราก็สัมภาษณ์ด้วยว่าไป อยู่ที่ไหนมาในช่วงระยะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ค่ะ
นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะถ้าใคร stay home ก็ขอให้ โอเค stay home ดีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใคร รู้สึก อยากจะมารับบริการที่นี่เราก็ เตรียมมาตรการที่เข้มงวดไว้ให้อยู่นะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ดูแลดวงตานะคะเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากเราอาจจะอ้วนขึ้นได้ในช่วงโควิดนี้ <laughs> ดวงตาเราก็อาจจะเสื่อมได้ด้วยเพราะว่าใช้ดวงตากันอย่างหนักนะคะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือว่า ใช้ มือถือสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ
ค่ะ
work from home นี่ฟังดูน่าจะใช้ คอมพิวเตอร์เป็นหลักเลยไหมคะพี่ยิ้ม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็ยิ่งเสียสายตาเพิ่มขึ้น <laughs> อยู่บางคนก็อยู่กับซีรีส์บางคน
ซีรีส์ใช่ไหมคะ
ใช่ มีเวลาว่างมากก็ตอบไลน์ตอบเฟซอินสตาแกรมตอนนี้มี TikTok กันเยอะอีกนะคะ
อ๋อ TikTok นะคะได้ออกกำลังกายไหม
ค่ะ <laughs> แต่สายตาจะแย่อยู่หน้าจอเล็กๆอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
อื ม ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ